จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ที่จัดขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่ 16 ค่ะ ถึงวันที่ 19 นะคะ สิงหาคมค่ะ พศ 2500 นะคะผลิตภัณฑ์ค่ะ วิสาหกิจชุมชนนะคะต่างๆค่ะ อีก
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านธนนท์เวชกรการนนท์ที่เคารพ กระผม
แล้วก็มีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ แล้วก็ซึ่งจัดทำป้ายนะคะให้เรานะคะ แล้วก็เมืองสมุทรสงครามสนับสนุนเจ้าหน้าที่นะคะในการเก็บขยะนะคะก็มีการบริการนะคะแล้วก็ในส่วนนี้ก็จึงขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ค่ะก็บัดนี้นะคะก็ให้กับผู้แทนร้านค้าและเป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามประจำปี 2505
ค่ะ โอขาวใหญ่ค่ะ สมุทรสงครามนะคะ ประจำปีนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
บรรทุกส้มโอเมื่อวานเขาให้ขี่สามล้อพ่วงข้างบรรทุกหอย วันก่อนให้พายเรือเกือบล่มอายเขาแย่ทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ก็เชื่อว่างานวันนี้นั้นจะสร้าง
หัวหน้าค่ะ ส่วนราชการนะคะ และแขกผู้ใหญ่ทุกท่านเลยค่ะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ค่ะ 300เล็กหน่อย300ค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยนะคะ ค่ะ และลำดับต่อไป และลำดับสุดท้ายค่ะเพื่อ งานเทศกาลค่ะ ส้มโอขาวใหญ่นะคะ สมุทรสงครามค่ะ
อ่ะลุงมาหนูเอาวันนี้มา เดี๋ยวเอาลูกใหญ่มากเผื่อคนเขาจะเอาลูกใหญ่
ช่วยนะครับขยับรถสีนี้นะครับนะ
การันตีเลยอร่อย นี่บัส
ใช่
และส้มโอขาวใหญ่สมุทรสงครามยังได้รับการยอมรับให้จดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของสินค้าเฉพาะถิ่นของจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งปัจจุบันมีเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอที่ได้รับการขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จำนวน 28 รายนอกจากนั้นเกษตรกรยังได้รับการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัยที่ผลิตตามหลักเกษตรดีที่เหมาะสมหรือ GAP จำนวน 342 ราย